วันนี้เปิดให้ลูกค้าได้นั่งที่ครั้งแรกที่นั่งที่ร้านได้นะฮะก็เลย มาแวะเวียนมาอุดหนุนกันหน่อยนะครับร้านกูโรตีชาชักพี่โจอี้กาน่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่เลยครับ <laughs> เป็นไงบ้างพี่ปิดร้านไม่ให้ลูกค้ามานั่งสนานตอนนี้ลูกค้านั่งที่ร้านได้แล้วนะ
ก็ดูสิครับวันที่1แล้วครับเริ่มแล้วครับวันนี้เริ่มนั่งทานนี่ได้นะครับแต่ลูกค้ายังไม่มานะครับ
ครับกินกันจังวันนี้เราก็มาที่ร้านกูโรตีชาชัก นะครับบางโจอี้กาน่าฮะนี่คือบรรยากาศโดยรอบด้านร้านครับ นี่ฮะ <coughs> นี่บางโจอี้ยืนอยู่นี่แล้ว จังหนึ่ง นะฮะนี่คือบางโจอี้นะครับ บางโจอี้กาน่ายืนนิ่งเนี่ยไม่พูดไม่จาเลยนะ ฮัลโหลบางว่าไงบาง ไอ้บางไม่พูดอ่ะฮะ เนี่ยมายืนยิ้มเห็นไหมโอ้โห โอ้โหดูโอ้โหฟันขาวเอ้ยไม่ใช่ตัวขาวเลยนะดูเนี่ย นี่คือบรรยากาศโดยรอบครับดู สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับวัน
ครับ
ะ
นี้เราก็มาอยู่ที่ร้านกูโรตีชาชักนะฮะ
ครับผม
ประเดิมเลยนะเราได้รู้ข่าวว่ารัฐให้เปิดกิจการ
อืมวันแรกวันแรก อืม
สามารถนั่งทานร้านอาหารได้แล้ว
นั่งทานได้
อืม
ค่ะ
เราก็มาร้านนี้ร้านแรกเลย
ใช่
อืม
ที่ไหนอ่ะ
กูโรตีชาชัก by โจอี้กาน่านะฮะตลาดลาดสวายวินเทจนะจ๊ะอืม
อืม
เลยนะ
ฮะ
ได้เป็นไงวันนี้กินเมนูแล้วแบบนานๆได้ทานทีนะ
นะ
ครับ
คืออร่อยอ่ะ
ตามภาพเลยฮะราบเป็นหน้ากอง
คือ
<laughs> จริงๆมีมากกว่านี้นะแต่เราเก็บไปแล้วนะ
แต่เราเก็บไปบ้างแล้วนะคะ
จ้ะ
กินไม่ไหวอ่ะคือเมนูมี
ฮะ
อืม
เยอะมากนะฮะเป็นร้อยเมนูเลย
ใช่ค่ะ
มันเป็นความกระหายกระเฮี้ยนที่เราไม่ได้ทานมานาน
กระเฮี้ยนกระเฮี้ยนกระหือรือ
กระเฮี้ยนกระหือรือในการทานร้านนี้นะเพราะ
<laughs>
กี่เดือนได้นะเรานานที่ไม่มาทาน
บอก กู3 เดือนได้ไหม
สาม
2 เดือนกว่า3 เดือนนะที่ไม่ได้นั่งทานนะฮะ
สองสามเดือน
คือที่ใช่ที่ไม่นั่งทานนะคือว่าก่อนนั้นเนี่ยคือเราก็สั่งอะนะสั่งมา
อืม ค่ะ
ใช่
ทานที่บ้าน
สั่งทานที่บ้าน
แต่มันไม่แซ่บมันไม่แซ่บมันความรู้สึกมันไม่เต็มที่เหมือนมากินที่
มา
อืม
ร้าน
ใช่
อยู่ที่ร้านแล้วยังได้แบบได้บรรยากาศได้เซลฟี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช
บร่รยากาศเก่าๆก็กลับมานะ
ค่ะ
ใช่
ฮะคืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยที่ ชอบแบบร้านสไตล์แบบนี้นะ
ค่ะ
วินเทจแล้ว
อ่า
อืม
ก็แบบคาเฟ่พวกนี้นะ
ใช่
ใช่
คือร้านพี่โจอี้คือวินเทจนะ
เป็น
ครับ
วินเทจมากเลย
ใช่ใช่
วินเทจผสม modern vintage
อือฮึ
ผสม factory ผสม loft นิดๆรวมเป็นร้านนี้แหละผมก็ไม่รู้แนวไหน
นะ ใช่ใช่
นะแต่ว่าเป็นแนวแบบโจอี้โจอี้แล้วกัน
ก็ค่ะ เป็นสไตล์พี่โจอี้เลยที่แบบว่าสีสันเยอะๆแบบสวยมากสีสันฉูดฉาดเพราะว่า
ใช่ ฮะ
ถ้าผ่านมาเห็นร้านนี้ก็คือรู้ว่าเป็นร้านพี่โจอี้แน่ๆอะ
เมื่อกี้พี่จ๋าจะกระซิบว่าแนวแบบเลเก้เลเก้
เออเลเก้เลเก้
เล็กเกสกาเหรอ
อ่
เออเออใช่ใช่
ต้องเต้นหน่อยป่ะ
อ่า
<laughs>
ฮิฮิฮิออง ฮะ
คือทุกคนเขาจะทราบดีว่า พี่โจอี้เนี่ยคือสไตล์การแต่งตัวเขาจะฉูดฉาดเนี่ย
ใช
ใช่
่
ในร่างกายเขาไม่มีสีใดสีหนึ่งเลยนะ
อือฮึ
ครับ
มีสีเหลืองสีเขียวสีม่วง
แบบ เนาะมัน
สีแดง
สีแดง ใส่สีตามวันเลย
ชอบสีแบบจี๊ดๆอ่ะพูดง่าย
อืม
สีจี๊ดจ๊าดนะ
ๆเขียวสะท้อนแสงเหลืองสะท้อนแสงส้มสะท้อนแสง
ใช่ ใช่
อะไรก็ได้ให้สีสะท้อนแสงเอาไว้ก่อนนะ
ถ้ามองไกลๆระยะ100 เมตรคือใช่เลยอ่ะเจ้าโจอี้แน่นอน
รู้เลยว่าเป็นพี่โจอี้แน่นอน
ถ้าไปเดินบนถนนตอนกลางคืนไม่มีรถชนแน่นอน เพราะสะท้อนแสงใช่นะ
สะท้อนมาใช่ไหม
ใครที่จะมาแถวนี้จะเห็นร้านแต่ไกลเพราะเราสะท้อนแสงไปไกลเลยนะ
ใช่เพราะร้านแบบสีมันชัดเจนมากแล้วแบบเป็นที่สะดุดตาอะสีอะ
อืม ใช่ฮะ
ก็เชิญชวนนะฮะใครที่ชอบร้านสไตล์แบบนี้นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ร้านพี่โจอี้อยู่ตรงไหนนะบอกอีกทีนึง
อยู่เลยตลาดลาดสวายมาตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดลาดสวายวินเทจนะฮะ
ครับ
มาเลยตรงคลองสี่ลำลูกกานะจ๊ะอือฮึ
ค่ะ
ร้านนี้ก็มีฟรี
หรือ
Wi-Fi
ใช่
นะครับแล้วก็มีคนละครึ่งด้วย
อืม มี
ใช่
นะครับแล้วก็เมนูก็
หลากหลายขึ้นมากเลย
อืมใช่ค่ะ
หลากหลายแล้วก็ราคาคือราคากันเองอ่ะ
เออ
ใช
ใช่
่
คือ ไม่ว่าจะ มีน้อยมีมากก็ทานได้นะ
ใช่
ค่ะ
ราคาเบาๆนะฮะประมาณ
ครับ
40-50
ใช่
ค่ะ
ใช่นะฮะ
ฮะ นี่ก็มีอาหารตามสั่งมากขึ้นด้วยนะฮะ
อืม
ใครเมื่อก่อนบอกว่าร้านนี้มีแต่ขนมมีแต่โรตี
ค่ะ
มีแต่พิซซ่าไม่ใช่แล้วนะ
อ่าฮะ
มีไม่ว่าจะเป็นข้าวกะเพราเนื้อกะเพราไก่ข้าวไก่ทอดข้าวเนื้อผัดน้ำมันหอยเนื้อผัดกระเทียม
อ่าฮะ เนื้อผัดกระเทียม
ลองมาดูมีเพียบนะอร่อยด้วยนะฮะ
ค่ะ อร่อยอร่อย
อยากจะให้มากัน
ครับ
ใช่
นะครับรีบมาด่วนเลยถ้าไม่สะดวกหรือว่ามันไกลบ้านเรา
ผม
ฮะ
สามารถโทรสั่งจองได้นะเบอร์
โทรสั่งได้
ใช่
โทรก็ขึ้นหน้าจอแล้ว
ครับผม
ครับ
นะครับวันนี้เราไปเดินร้านแรกนะ
ใช่
ใช่
ร้านต่อไปนี่เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
เดี๋ยวจัดหนักแน่
เรา ใช่คือวันนั้นจะไม่ทานอะไรเลยจะไป่
ใช
ถลุงร้านนะ
ครับเราจะจัดให้สาสมใจเลยทีเดียว
<laughs>
ไอ้จะขยี้อยู่ให้แหลกคือ
คือแบบมันปิดมานานแล้วมันอัดอั้นอะอยากออกมาข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็
อ่า ครับ
เต็มที่แล้วนะเสรีแล้วเนาะ
ใช่ใช่
คือมันดีอย่างคือว่าเราห่างเหินกับเพื่อนฝูงไง
ฮะ
ค่ะ
ห่างเหินกับครอบครัวเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
คือร้านแบบนี้มันต้องการบรรยากาศอะ
ค่ะ
อืม
ถ้ากินในบ้านมันก็เดิมๆใช่ป่ะ
ใช่
อืม
บรรยากาศตรงไหนที่มีแบบร้านแบบเซลฟี่ได้เนี่ยผู้หญิงจะชอบ
ค่ะ ใช่ชอบมากนี่วันนี้แต่งตัวมาไม่พร้อมแล้วเนี่ย
นะ กว่า เชื่อไหมว่าวันนี้กว่าจะกินได้เนี่ยต้องใช้เวลานะต้องให้เซลฟี่ก่อน
หมดเวลากับการถ่ายรูปฮะ
<laughs> อาหารเย็นหมดแล้ว
แต่ สิ่งหนึ่งที่เราอดใจไม่ได้จริงคืออาหารถ่ายไม่ทัน
นี่
มาถึงก็กินเลยนะ
มาถึงก็กินเลย
ต้องบอกว่าเมนูชีสนะต้องกินร้อนๆนะ
ฮะ
ใช่
เชื่อไหมมาสั่งปุ๊บกินไม่ได้นะ
ทำไมฮะ
อือฮึ
ต้องถ่ายรูปก่อนไง
ใช่
เออ
กว่าจะได้กินนี่คือเกือบเย็นแล้วนะ
ใช่ ครับ
วันนี้ที่สั่งมีอะไรบ้างอะแนะนำหน่อย
มีโรตีตุมตามชีสนะฮะ
อืมเอออันนี้อร่อยมาก
มีไก่ทอดหาดใหญ่
อืม
มี อะไรนะข้าวผัดเนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่ลำลูกกาก็กินไก่ทอดหาดใหญ่ได้ใช่ไหม
กระเทียม มีที่นี่มีฮะ
นี่เป็นเมนูใหม่ด้วยนี่ไก่ทอดไทยใหญ่เป็นเมนู
ใช่ เมื่อสักครู่มีโอกาสให้สัมภาษณ์พี่จุ้ยเขา
ครับผม
ใช่
บอกว่าเป็นไก่ตัวเมียด้วย
เดี๋ยวจบแล้วเราเดี๋ยวไปดูว่าพี่จะอยู่กับพูดอะไร
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ใช่ฮะ
ไก่ตัวเมียเหรอ
ไก่ตัวเมีย
ไก่ตัวเมียร้องไง
ไม่ใช่
<laughs> ลองกระเปี้ยวกระเปี้ยว
แล้วไก่ตัวผู้อ่ะ
กระโปกกระโปก
ถ้าไก่ตัวเมียอยู่ด้วยกันไก่ตัวผู้อยู่ด้วยกันเนี่ย
กระป๊อบกระป๊อบกระป๊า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 
<laughs>
คิดไม่ทันอะไรเนี่ย
คุณสองคนนึกจะเล่นอะไรกันคุณก็เล่นนะเขาเนี่ย
โอ้
บอกก่อนนะว่าไก่ที่นี่นะมีสองขานะครับ ไก่สองขามีกี่ตัว
มีหนึ่งตัว
เหรอไก่สองขาก็มีทั่วไปแหละ
ฮะ ว้าตาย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 
อะไรครับเนี่ย
ต้องบอกว่าไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
สองขา
และไก่สองขามีกี่ตัว
มีหลายตัว
ถูกต้อง
คิดถึงมุกตอนอนุบาลสี่เลยอะ <laughs> อนุบาลสี่ไม่มีอนุบาลสาม
อนุบาลสิ
บอกก่อนเลยนะร้านพี่เจอี้นะไม่มีงูเหลือมนะครับบอกก่อนเลย
โอ้ยแต่ละคน
เพราะว่า
เป็นมุก
ไม่ใช่ไม่มีมีแต่เอาไปผัดเผ็ดหมดแล้ว
ใครมาช้าอดกินครับ
ตอน
ใช่
หลังจากงูเหลือมหมดก็จะเป็นไฮยีน่าแทนนะคะ
หยอกหยอกหยอกนะ
หยอกหยอกนะคะ
สไตล์พี่โจอี้นะก็เงี้ยนะ
ค่ะ
ก็มาได้
เป็นกันเองอืม
แนะนำกันเองมากกันเองมาก
ใช่น่ารักมาก
นะเป็น ซุปเปอร์สตาร์ที่แบบว่าใกล้ชิดมาก
ใช
ใช่
นะครับก่อนเข้ามาก็จะมีเจลล้างมือแล้วก็แอลกอฮอล์แล้วก็วัดอุณหภูมิ
่ เจลอืม ค่ะ
ใช่
นะฮะรับรองและรับประกันได้ร้านนี้โควิดไม่มีนะฮะเพราะ
อืม
ครับ
ว่าโควิดไม่สามารถที่จะทำร้ายร่างกายบางโจอี้ได้
ใช่เพราะว่าเป็นต้องเป็นโควิดสายพันธุ์แอฟริกาเท่านั้นนะถึง
<laughs>
สายพันธุ์ไทยไม่ได้นะ
จะเอาอยู่ ถูกต้อง
สายพันธุ์อื่นไม่ได้นะคะ
เดลต้าไม่ได้อินเดียไม่ได้ต้องสายพันธุ์แอฟริกาเท่านั้นถึงจะทำลายที่นี่
ใช่
โควิดไปไม่ถึงนะเพราะพี่โจอี้สูงมากเลย
ได้ ใช่ฮะ
ใช่ สูงแบบ สูงมาก
จ้ะ
รับรองนะครับความสะอาดนี้ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่
นะครับก็คือกินได้ทุกเพศทุกวัยแล้ว
ครับ ฮะ
ค่ะ
ก็ทุกศาสนาทานได้
ใช่
ครับ
มุสลิมทานได้เลยเพราะมีฮาลาลนะครับใช่ใช่นะครับ
ใช่ค่ะเพราะมีฮาลาล
ก็อยากให้มาทานกันนะตอนนี้ใครส่วนตัวผมเนี่ยที่ผมไม่ชอบซื้อกลับทานที่บ้านเพราะว่าขี้เกียจล้าง <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกบางอย่างเนี่ยมันควรจะกินที่ร้าน
วัยรุ่นยุคใหม่
ใช่ใช่
นะ
บางอย่างมันควรจะกินที่ร้านมันถึงจะอร่อยมันถึงได้รสชาตินะเช่นตุ่มตามชีสเนี่ย
อืม นะเออตุมตามชีส
ต้องกินแบบร้อนๆ
ครับ
ไปถึงที่บ้านแล้วมันจะแบบมันชีสมันเริ่มแข็งมันไม่อร่อยเหมือนที่ร้านนี่
อืม
กินโชว์เลย
นี่ อินเสิร์ตภาพไม่ทันนะเหลืออันชิ้นเดียวแล้วนะฮะ
เรามีภาพนิ่งนะแต่ว่าเราไม่ได้ insert <laughs> เรามีแต่ภาพนิ่งเดี๋ยวเราเอาภาพนิ่งให้ดูแล้วกัน
เดี๋ยวเอาภาพให้ดูเดี๋ยวเอาภาพให้ดู จ้ะนะฮะ
สุดท้ายจะฝากกันเลยเนี่ยผมขอทานแล้วนึงอร่อย
ก็คือฝากไมค์ก่อนแล้วเราเนี่ย
ครับผม
นะฮะแต่ก็ฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ร้านนี้นอกจากอาหารอร่อยแล้วเจ้าของร้านจะเป็นแนวแบบว่าจิตอาสาเหมือนพวกเราเลยที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะที่กำลังป่วยจากโควิดหรือกลุ่มเสี่ยงหรือได้รับผลกระทบนะฮะพี่โจอี้ก็จะนำทีมตอนนี้ไม่อยู่ร้านแล้วพาทีมเพื่อนโจอี้เอาของไปแจกตามชุมชนต่างๆวันนี้ได้ข่าวว่าไปที่ไหนนะ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อ่า
ไปสามที่ครับ
ฮะ
ไปสามที่
ไปกรุงเทพกรีฑา
อ๋อ
อืม
แล้วก็ไปเสรีไทยเ
อ๋อ
อืม
สรีไทยนี้2ที่แล้ว
อ๋อ
อืม
ก็เทพกรีฑาที่หนึ่งก็รวมแล้วเป็น3ที่
อ๋อ
ครับผม
นอกจากว่า
ฮะ
ร้านเขาจะดูน่ากินแล้ว
อืม
ยังใจบุญอีก
ใช่
อืม
ยังช่วยเพื่อนพี่น้องที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับโควิด
ใช่
ใช่ค่ะ
คือ
คือ
ของแล้วก็มีเยอะนะอุปกรณ์
ฮะ
เยอะเยอะเยอะ
น่าจะเป็นข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์
ฮะ ถุงยางชีพ
ใช่อย่างชีพด้วยเยอะเยอะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
คือเนี่ยนอกจากร้านจะกำไรน้อยแล้วนะในช่วงนี้ที่ยังขายไม่ค่อยได้เพราะว่าต้องล็อกดาวน์แกยังอุตส่าห์เจียดกำไรที่มีอยู่น้อยอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะแกยังเป็นห่วงว่าพี่น้องประชาชนก็ยังลำบากอยู่เขายังอยู่ได้นะแกก็แบ่งปันน้ำใจกันไปนะ
ค่ะ อืม
เชื่อไหมอยู่ลำลูกกาเนี่ยไปถึงกรุงเทพกรีฑานะไกลนะ
ครับ
อืมใกล้
แล้วก็ไปเสรีไทย
ใจ
ใกล้
เสรีไทยนะอยู่ในมินแถวมินบุรี
ใช่
ค่ะ
ในกรุงเทพนะฮะ
นะในขณะที่ผมกำลังคุยเนี่ยสองคนก็กินกันใหญ่เลยนะฮะ
อร่อยอร่อย
เรารายการเรา free form อยู่แล้วค่ะ
รอให้กูถือไหม
หลอกหลอกให้ถือไม้ไงเขาจะได้กินไง
อ่า มาจะได้ถนัดมาโอเคนะโอเค
โอ
จ้ะ
อะไร
เค อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะในเพจ
ครับ
SCTV แล้วก็ในเพจกินกันจัง
อืม ครับผม
ใช่
นะครับกินกันจังนี่เราจะมีแบบว่าเราไปกินร้านไหนก็รีวิวร้านนั้นแหละ
อืม
ได้
นะฮะใครที่อยากจะให้เราไปช่วยเหลือหรือว่าให้เราสนับสนุนทางด้านอะไรก็บอกมาหรือใครอยากจะให้เราไปรีวิวสินค้าหรืออะไรก็บอกเรามา
ครับผม
ครับ
อืม
ทำทุกอย่างนะครับ
ฮะอันนี้เพจกินกันจังใช่ไหม
ทำทุกอย่าง
ครับ
อันนี้ว่าจะทำเพจให้
เพจอะไรครับ
กินจังแก
อะไรนะ
กินจังแก
กินจังแก
คล้ายๆคล้ายๆเกาหลีไหม
อืม อืมชื่อเกาหลี
มึงยังไม่หยุดอีกเหรอ
<laughs> ชื่อเกาหลีเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะเว้ย
กินจังแก
ดู
หรือจะกินจังมึง นะฝากด้วย
ครับผม
นะครับผมฝากรายการเราด้วยนะ
ค่ะ
โอเคนะเดี๋ยวเราไปฟังกันพี่โจอี้กับพูดอะไรโอเคฮะวันนี้เราสับคนไปก่อนนะ
อืม ไปกันนะคะ
แล้วติดตามนะ EP หน้าว่าเราจะไปร้านไหนคอยติดตามกัน
ฮะ
ครับผม
ครับบ๊ายบาย
โย ชาชัก นะครับบางโจอี้กาน่าฮะนี่คือบรรยากาศโดยรอบด้านร้านครับ นี่ฮะ <coughs> นี่บางโจอี้ยืนอยู่นี่แล้ว จังหนึ่ง นะฮะนี่คือบางโจอี้นะครับ บางโจอี้กาน่ายืนนิ่งเนี่ยไม่พูดไม่จาเลยนะ ฮัลโหลบางว่าไงบาง ไอ้บางไม่พูดอ่ะฮะ เนี่ยมายืนยิ้มเห็นไหมโอ้โห โอ้โหดูโอ้โหฟันขาวเอ้ยไม่ใช่ตัวขาวเลยนะดูเนี่ย
วันนี้เปิดให้ลูกค้าได้นั่งที่ครั้งแรกที่นั่งที่ร้านได้นะฮะก็เลยมาแวะเวียนมาอุดหนุนกันหน่อยนะครับร้านกูโรตีชาชักพี่โจอี้กาน่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่เลยครับ เป็นไงบ้างพี่ปิดร้านไม่ให้ลูกค้ามานั่งสนานตอนนี้ลูกค้านั่งที่ร้านได้แล้วนะ
ก็ดูสิครับวันที่1แล้วครับเริ่มแล้วครับวันนี้เริ่มนั่งทานนี่ได้นะครับแค่ลูกค้ายังไม่มานะครับ
<laughs>
มันก็มีเข้าบ้างแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีนะ
อืม
หลังจากโอ้โหประมาณเดือน2 เดือนแล้วที่เขาล็อกดาวน์
ฮะ
แต่มันที่บอกนะครับ ความเป็นมนุษย์อะ
อืม
แม้ว่าคุณจะกักตัวเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งอะ
ฮะ
หลังจากคุณจะฟื้นกลับมาเหมือนเดิมอะมันยาก ก็คือบางคนเขาชิน
อืม
สั่งกลับบ้านไปกินที่บ้าน
อ๋อครับ
ก็ยังเป็นอยู่ด้วยความระแวง
ครับ
ว่าเฮ้ย ติดหรือเปล่าหรือว่าไม่ติดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะคิดหมด
ครับ ฮะ
บางคนก็เลยยังไม่แน่ใจยังไม่แน่นอน
ครับ
อันนั้นก็ต้องเข้าใจทุกสาขาหรือ ทุกร้านอาหาร อาจจะเปิดวันนี้วันแรกถ้าลูกค้าไม่ได้มาอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเพราะว่าบางคนยังไม่แน่นอนยังไม่ชัวร์
อืม
ว่าโอเคขนาดไหน
อืม
มันก็ทำให้ ยอดมันก็จะไม่ ทะลุเป้า
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
เนี่ยไม่เหมือนเดิมแต่เราก็ต้องเราดีใจด้วยที่เปิดสามารถนั่งด้าน
ครับ ฮะ ฮะ
คนที่ชอบกินร้อนๆ
ครับ
เขาจะมาสั่งแล้วก็กินที่นี่ดีกว่านะครับ
ใช่โดยเฉพาะผมเนี่ยไม่ชอบแบบซื้อแล้วไปทานที่บ้านเพราะอะไรรู้ไหม
นี่ ครับ
ขี้เกียจล้างจาน
ไอ้บ้าเอ้ยดูสิขี้เกียจล้างจานคุณก็ใส่ในพลาสติกดิ
นี่ และ ไม่และอีกอย่างหนึ่งทานที่ร้านมันอร่อยกว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นวันนี้ได้ทานสเต๊ะเนื้อนะมีเมนูโปรดของผมโรตีตูมตามชีสนี่อันนี้ต้องทานร้อนๆนะชีสมันจะเยิ้มๆอร่อยมากนะฮะถ้าไงอยากให้มาลองทานที่ร้านดู
ใช่ นี่แหละครับ ใช่ครับ
อร่อยกว่าที่บ้านอีกนิดนึงแต่ว่าท่าน
ไม่ใช่นิดนึงเยอะ
เยอะเลย
แต่อย่างน้อยอาจจะคนที่ไม่ว่างสามารถสั่งพวก
อ่า
Delivery
อ่า
LINE MAN
อ่า
Food Panda Grab หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากที่สมัครมา
ครับ จ้ะ ฮะ
หรือไม่ถ้าคนที่อยู่บริเวณนี้
ฮะ
ถ้าคุณไม่มีแอปพลิเคชันที่จะสมัครโทรหาทางร้านนะครับรถไปส่งให้ฟรีไปใน
อืม นี่
4-5 กิโล
อ่า
ระยะบริเวณลำลูกกาของเรานี่ลาดสวายเนี่ย
ครับ
ถ้าใครโทรมาเบอร์นี้
อ๋อ
095-919-3582 นี่แหละคือ เบอร์ร้าน
ครับ
หรือไม่เข้าที่เพจกูโรตีชาชักโจอี้นะครับ
ครับ
ถ้าเข้าไปปุ๊บมีทุกสิ่งทุกอย่างและ
จ้ะ
ติดต่อมา
ครับ
เราไปส่งให้ถึงที่นะครับผม
เยี่ยม
ครับผม
เมนูที่แนะนำให้อยากจะให้ ทางบ้านเนี่ยหลักมานั่งลองทานที่ร้านดูนะมีไหม
โอ้ตอนนี้เพิ่มเมนูเยอะมากเลยครับ
อืม
เมนูอย่างแรกนี่ครับตุ่มตามชีสแมวน้ำครับ มันนะ
<laughs> เดี๋ยวเอาแมวน้ำใส่เข้าไปด้วยเหรอ
นี่แหละแมวน้ำชีสของแมวน้ำพูดเล่น
โอ้
ก็มีพวกสเต๊ะเนื้อสเต๊ะไก่ที่เพิ่มเติมแล้วก็ อย่างเช่นมันมีอาหารเพิ่มเติมก็คือมีเบอร์เกอร์
<laughs> ปีกไก่ทอด เบอร์เกอร์
อร่อยครับเบอร์เกอร์ชีสนะครับมีทั้งไก่ทั้งเนื้อ
อืม อืม
แล้วก็ปลีไข่ทอด
อืม
ไข่ทอดเนี่ยมันก็จะทอดกรอบๆนะครับอร่อยนะครับ ถ้าใครที่ไม่เคยกินก็ลองกินมาลองกินดูครับ
อันนี้เป็นไก่ตัวผู้หรือไก่ตัวเมียครับ
นี่ไก่ที่แต่งงาน3 เดือนแล้วก็เลิกไปจะบ้าเหรอ มันก็ขายของเราเนี่ยก็คือมาตรฐานนะครับสมบูรณ์แบบนะครับ
ครับ ครับ
และมีเมนูเล็กๆมันจะเป็น ผัดกะเพราเนื้อ
เนื้อ
หรือว่าไก่ก็ได้ตอนนี้เราเพิ่มเมนู
อ๋อ ฮะ
สำหรับคนที่มาที่ร้านแล้วเขาไม่ได้อยากกินโรตีอย่างเดียวอาจจะหิว
อ๋อ อืม
คิดว่าเออฉันกินโรตีไม่อิ่ม
ฮะ
โอเคมาที่นี่ครับอาหารตามสั่งนิดนึงมีนะครับผม
เมื่อสักครู่ผมทานหลายอย่างเลยเมื่อกี้มีกะเพราเนื้อ
ครับ
กะเพราไก่
ครับ
มีเนื้อผัดกระเทียม
ครับเฮ้ย
นะแล้วก็มี
นี่อ่ะ
คุณไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
<laughs> แล้วก็ไก่ผัดพริกหยวกด้วย
ว้ายเป็นไปได้
นี่ อ่า ฮะยังไงก็ลองมาทานกันดูนะฮะ
ดี ครับ
แล้วมีงูเหลือมไหมตอนนี้
งูเหลือมผมย่างกินเองมันหมดแล้วอ่ะ
ดีฮะ
ก็มันที่บอกนะครับใครอยู่บริเวณนี้ก็ยินดีนะครับหรือ
อ่า
ไว้มาเป็นเพื่อนกันก็ได้มาทักทายมีห้องน้ำนะครับไว้มาเยี่ยวก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี
ยันน้อยก็ยังดีใช่ไหม
อ๋อ โอเคโอเค
หรือไม่ใครก็มาถ่ายรูปกันแล้วครับ
นะฮะนี่
ก็ดีความกลับบ้านมันเป็นความรู้สึกที่ดีหรือไม่ที่สำคัญนะครับ
กลับบ้าน ได้ อืม
วิกฤตนี้
ฮะ
ถ้าไม่รู้ว่าจะไปไหน
อ่า
คิดไปคิดมาอยู่บ้านแต่ฉันไม่รู้ฉันจะไปไหนอยู่บ้านดีกว่า
อืม อ่า
ไม่หมายถึงว่าอยู่บ้านเบื่อ
อ๋อ
ก็ไว้มาที่ร้านผมก็ได้ครับเพราะผมนั่งหน้าร้านทุกวัน
ใช่ อืม
มันนั่งเป็นเพื่อนกันได้มาคุยกันได้ใครเครียด
ครับ
จริง ใครที่ว่าง
อืม
ไม่รู้จะไปไหนก็แวะมาที่นี่ครับ
ครับ
ไม่ต้องซีเรียสว่าต้องมาสั่งอาหารหรือว่าอะไรแต่แค่บอกว่าโอ้เรามาจาก
อืม
คลิปที่พกมาถ่ายที่ร้าน
อ๋อ
เราก็เข้าใจบรรยากาศความรู้สึกคนเรานะบางคนไม่รู้จะไปไหนเขาเครียด
ครับ ฮะ
นี่แหละอย่าเครียดนะครับอย่าคิดสั้นช่วงนี้วิกฤตนี้มันกระทบกับทุกคน
ฮะ อืม ครับ
สิ่งที่เราจะให้ก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ครับ
ยิ่งชั่วโมงนี้ เงินที่เก็บเอาไว้ที่สะสมสะสมสะสมตอนนี้ใช้ไปหมดแล้วครับศูนย์เปล่า มันไม่ใช่ที่นี่อย่างเดียวแอปโดนเหรอ พูดมันโดน
ใช้ไปหมดแล้วแล้วของพี่ใช้หมดยัง
นี่แหละ หมดทั้งเกลี้ยงเลยผมตั้งแต่3 เดือนนู่นน่ะ
ฮะ
นี่แหละครับแต่ เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่คุณต้องให้กำลังใจตัวเองเพื่อจะได้สู้ต่อไปอย่าคิดสั้นนะครับ
อืม ครับ
คิดอะไรไม่ออกคิดเข้าก็ได้ครับมันจะได้ไม่ต้องคิดสั้นเกินไป
คิดอะไรไม่ออกใครคิดเข้า
ใช่ ก็คิดไม่ออกไงเอ้าคิดเข้าดีกว่า
อ๋อ ใครหายใจไม่ออกก็หายใจเข้าแทน
นี่ไง
ขอบคุณพี่มาก
ดีมากครับนี่เป็นไอเดียที่ดีนะครับจะได้ไม่งงกับชีวิต
<laughs> เออเออ ครับ ฮะ
ต้องสู้ๆนะครับ
ครับ
ไม่มีใครจะให้กำลังใจเราเท่าตัวเราเอง
เยี่ยมอันนี้ดี
นะสู้ๆนะครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.